เรื่องสยองขวัญ เสื้อผ้าที่ซักแล้วมีคราบเลือด ผมชื่อพลอย อาศัยอยู่คนเดียวในคอนโดใจกลางเมือง เป็นสาวออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ที่ชีวิตวนเวียนอยู่กับงาน เอกสาร และการกินข้าวกล่องทุกเย็น คอนโดที่ฉันอยู่ไม่ใหญ่นัก แต่มีห้องซักผ้ารวมอยู่ที่ชั้นล่างสุด ทุกคืนวันอาทิตย์ ฉันจะลงไปซักผ้าเวลาเดิมเสมอ 4 ทุ่มครึ่ง วันนั้นก็เช่นกัน แต่มีบางอย่างผิดแปลก คราบที่มาเอง ฉันใส่เสื้อผ้าลงเครื่อง รอเวลาแล้วกลับขึ้นไปที่ห้อง1 ชั่วโมงผ่านไป ฉันกลับมาหยิบผ้าพอเปิดประตูเครื่องซักผ้าเท่านั้นแหละ กลิ่นเหล็กเปรี้ยวคาวบางอย่างลอยฟุ้งขึ้นมา ในกองผ้าที่เปียก มีเสื้อเชิ้ตขาวของฉันเปรอะเปื้อนด้วยคราบแดงเข้ม ดูเผินๆเหมือนคราบโคลน หรือไวน์แต่กลิ่นมันไม่ใช่ มันคือกลิ่นเลือด ฉันตกใจรีบพลิกดูเสื้อผ้าชิ้นอื่น ไม่มีชิ้นไหนเปื้อน และยิ่งน่าประหลาดคือ ก่อนซัก ฉันแน่ใจว่าเสื้อตัวนี้ไม่มีคราบอะไรเลย กล้องวงจรปิด ฉันโทรแจ้งนิติว่าอาจมีใครแกล้ง หรือใส่ของอะไรเข้ามาระหว่างซัก วันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่เปิดกล้องให้ดู ภาพในกล้องแสดงให้เห็นว่า ฉันกดเครื่องแล้วเดินออกไป ทุกอย่างปกติ แต่หลังจากนั้นประมาณ 15 นาที กล้องจับภาพหญิงสาวผมยาวสวมชุดนอนสีซีดเดินเข้ามาในห้องซักผ้า เธอเดินตรงไปที่เครื่องของฉัน ก้มลงทำอะไรบางอย่าง แล้วหายไปทางมุมอับกล้อง ไม่มีใครเห็นเธอออกไปจากห้องซักผ้าเลย คืนนั้นฉันตัดสินใจโยนเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดทิ้ง แต่มันกลับมาอยู่ในตะกร้าผ้าของฉันอีกในคืนถัดมา แห้งสนิท เหมือนผ่านการซักอีกครั้ง แต่คราบเลือดชัดเจนกว่าเดิม ฉันเริ่มฝันถึงห้องซักผ้าในเวลากลางคืน ในฝัน ฉันเห็นเธอ หญิงสาวคนนั้น นั่งอยู่หน้าประตูเครื่องซักผ้า มือเธอเปื้อนเลือดกำลังกดเสื้อเชิ้ตลงไปในน้ำซักฟองสบู่ เธอร้องไห้ แต่เสียงที่ได้ยินกลับเป็นเสียงหัวเราะแหลมสูง ความจริงที่ปรากฏ วันหนึ่ง ฉันไปถามแม่บ้านของคอนโดเกี่ยวกับห้องซักผ้า เธอนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกว่า เมื่อ2 ปีก่อน มีคนผูกคอตายในห้องซักผ้านั่นแหละจ้ะ เป็นผู้หญิง แฟนเธอหายตัวไปทิ้งไว้แค่เสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือด เธอซักเสื้อตัวนั้นทุกคืน แล้วสุดท้ายก็ แม่บ้านไม่พูดต่อ แต่ฉันไม่ต้องการฟังให้จบ ฉันแค่รู้ว่าเสื้อเชิ้ตของฉัน มันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไปแล้ว ฉันพยายามย้ายออก แต่ทุกที่ที่ไป เสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดจะกลับมาปรากฏในตะกร้าผ้าเสมอ แม้ฉันจะเปลี่ยนตะกร้าใหม่ ล็อกห้องแน่นหนา และในบางคืน ฉันตื่นขึ้นมาพบว่า เสื้อตัวนั้นถูกแขวนอยู่ปลายเตียง พร้อมหยดเลือดสดที่เพิ่งไหลใหม่ ตอนนี้ฉันไม่กล้าซักผ้าอีกเลย เพราะกลัวว่าครั้งต่อไปที่เปิดเครื่อง จะไม่ใช่แค่เสื้อที่เปื้อนเลือด